สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกดอีกครั้งในช่อง KET USA Channel นะคะ คนศรีสะเกษกันเองค่ะ สบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็อากาศเย็นมากๆค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ติดลบสิบนะคะ ก่อนที่จะไปทำงาน ก็รถเคลือบไปด้วยน้ำแข็งนะคะ ติดลบสิบ ตอนนี้ก็อยู่ที่ติดลบห้าองศานะคะ บรรยากาศภายนอกนะคะ ตอนนี้เกดอยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ในบ้าน เลิกงานมาวันนี้พอเปิดบ้านเข้ามานะคะ บ้านนี่เย็นเยือกเลย เอ้าอยู่ดีๆทำไมบ้านมันเย็นผิดปกตินะ เพราะว่าปกติเนี่ยเกดก็จะเปิดเครื่องทำความร้อนไว้ตลอดเวลาในฤดูหนาวนะคะ บ้านมันก็จะไม่เย็นมันก็จะอุ่น แต่พอดีวันนี้เปิดประตูเข้ามาโอ้ทำไมมันเย็นผิดปกตินะคะ ก็เลยไปจับดูที่เครื่องเครื่องทำความร้อน ปรากฏว่ามันไม่ทำงานนะคะ ไม่มีไอความร้อนอะไรออกมาเลยนะคะ ก็เลยโทรหาสามีบอกสามีเครื่องทำความร้อนมันไม่ทำงานนะเนี่ยมันเป็นอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แกก็เลยโทรไปหา เอ่อ ช่างนะคะ แล้วก็คนที่เขาขายน้ำมันนะคะ เพราะว่าเครื่องทำความร้อนเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงในการทำงานนะคะ ก็โทรไปสั่งให้เขาเอาน้ำมันมาเติมให้นะคะ เติมน้ำมันเนี่ย สี่เดือนนะคะ เติมครั้งหนึ่ง มันก็จะอยู่ได้ประมาณสี่เดือนนะคะ แล้วก็ค่าน้ำมันบอกว่าแพงมากค่ะนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะให้ดูบิล แต่ก่อนอื่นนะคะ เกดอยากจะบอกว่าสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็เข้าไปดูคลิปอื่นๆของเกดในช่องได้นะคะ ก็ชอบคลิปไหนก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ เราก็ไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือท่อจ่ายน้ำมันนะคะ ที่ ปล่อยน้ำมันลงไปยังแท้งข้างล่างใต้ถุนบ้านของเกดนะคะ มีสองแท้งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเกดก็จะพาไปดูนะคะ นี่คือรถที่เขาขนน้ำมันมานะคะ ก็จะมีสายยาวเลยนะคะ ลากมา มา ปล่อยลงไปในท่อนะคะ อันนี้ก็คือถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันที่ใช้ใส่น้ำมันจะเป็นสองถังนะคะ สองถังนี้เราเติมทุกครั้งก็จะต้องให้เต็มทุกครั้งนะคะ เติมทุกครั้งก็จะใช้ได้สี่เดือนนะคะ ปีหนึ่งก็เติมสามครั้งนั่นแหละค่ะ นี่ก็คือเกที่ไว้บอกว่าน้ำมันเต็มหรือน้ำมันเหลือน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้ว่าอันนี้มันเสียนะคะ มันก็เลยไม่ขึ้น เพราะว่าเขาเพิ่งเติมเต็มนะคะ นี่ก็คือใต้ถุนบ้านนะคะ มันก็จะรกๆอย่างนี้แหละค่ะ มีสารพัดอย่างไม่รู้อะไรต่ออะไรนะคะ ก็เป็นที่เก็บของนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ ค่อนข้างที่จะรกเด้อพี่น้องเอ้ย นะคะ อันนี้ก็จะเรียก furnace นะคะ ก็คือเตาเผานะคะ ที่ช่วยต้มน้ำร้อนนะคะทำกระบวนการในการต้มน้ำร้อน แล้วก็ส่งขึ้นไปยังท่อทองเหลืองพวกนี้นะคะ ส่งขึ้นไปยังซิงค์น้ำที่เราใช้ล้างถ้วยล้างจาน ไปยังห้องน้ำที่เราใช้อาบน้ำนะคะ แล้วก็ไปยังเครื่องทำความร้อนนะคะ ที่อยู่ตามห้องต่างๆนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะไปตามท่อทองเหลืองต่างๆนี่แหละค่ะ นี่คือเครื่องทำความร้อนนะคะ หน้าหนาวนี่เราจะใช้น้ำร้อนเยอะมากค่ะ เราต้องใช้น้ำมันเยอะ Thai,
Uh,
they were Thai, original from Thailand. Yep.
we have neighbors that are uh, native Chinese, and uh, yeah, we've uh, once in a while they'll uh, cook us a meal, which is
ก็มีหลายท่อนะคะ เกดก็อธิบายได้ไม่ถูกหรอกนะคะ ก็ให้ดูแล้วกันนะคะ มีหลายท่อแล้วก็มีหลายปุ่มนะคะ ไม่รู้ว่าปุ่มเขาใช้งานอะไรบ้างนะคะ ก็ให้ช่างนั่นแหละค่ะมาดู <laughs> ดูไม่เป็นแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำมันมันหมด มันก็ไม่สตาร์ทนะคะ เครื่องมันก็ดับไป เกดก็เลยได้ให้เรียกช่างมาดูนั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือติดแล้วนะคะ เครื่องทำความร้อนได้แล้ว ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนบ้านนะคะ เกดก็จะให้ดูแผงที่ท่อน้ำร้อนส่งผ่านแผงความร้อนนะคะ นี่นะคะ เขาจะเรียกเอ่อฮีเตอร์นะคะ อันนี้คือฮีเตอร์ ก็คือก็จะมีแผงเอ่อเป็นเหมือนกับเอ่อแผ่นเหล็กอะนะคะ ซึ่งท่อน้ำร้อนที่ผ่านเข้ามาเนี่ย มันก็จะส่งผ่านออกมายังแผงที่แผงเหล็กพวกนั้นนะคะ แล้วมันก็จะส่งความร้อนออกมานะคะ บ้านเราก็จะอุ่นนะคะ ก็จะมีอย่างนี้นะคะทุกห้องนะคะก็อันนี้คือส่วนของห้องครัวนะคะ ก็มีนะคะ บ้านเรามีสี่ห้องนอนนะคะ ก็มีทุกห้องค่ะ ห้องน้ำทุกห้องก็ต้องมีเครื่องทำความร้อน เพื่อที่จะให้บ้านทั้งหลังมันอุ่นนะคะ เราก็มาดูค่าเสียหายกันนะคะ นี่คือบิลนะคะ บิลค่าน้ำมันแล้วก็ค่า service ต่างๆ เขาก็รวมมาอยู่ในนี้นะคะ น้ำมันที่เขาเติมให้เราก็อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม แกลลอนนะคะ แล้วก็ค่าน้ำมันต่อแกลลอนก็ สองเหรียญ สี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ก็นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง tax ทั้งอะไรทุกอย่างนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญ แปดสิบเจ็ด เซนต์นะคะ ถ้าคูณเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ นี่คือค่าน้ำมันนะคะ และนี่แหละคะ คือที่เราใช้ในการทำความร้อนนะคะ เพื่อให้บ้านของเรามันอบอุ่น บางบ้านเขาก็ยังใช้ฟืนนะคะ ยังใช้ฟืนเป็น ในการ เผาไหม้ในการทำความร้อนน่ะนะคะ บางบ้านก็ยังใช้เตาฟืนอยู่ แต่เราไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าเกดก็ไม่มีเวลาที่จะไปตัดฟืนหรอกนะคะ สามีก็ไม่มีเวลานะคะ ก็ใช้ไอ้นี่แหละค่ะ น้ำมันนี่แหละคือมันง่ายดีนะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ